ครับสวัสดีครับเพื่อนๆผมพนมอิมฮะ ก็วันนี้นะครับผม มาที่ Pino Latte นะครับผมที่เขาค้อเพชรบูรณ์นะครับ ก็มาชม บรรยากาศยามเช้าๆนะครับผม ก็ จิบกาแฟนะครับผมแลพระอาทิตย์นะครับผม เดี๋ยวตามไปชมบรรยากาศนะครับกับพนมอิมนะครับผมเป็นครับ ครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าๆนะครับที่ Pino Latte นะครับผม เขาค้อเพชรบูรณ์นะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับผม สวยๆครับเพื่อนๆนะครับ สวยๆครับ กับบรรยากาศนะครับ เย็นๆนะครับ มุมนี้สวยมากครับเพื่อนๆนะครับสวย แสงมันกำลังได้นะครับเพื่อนๆนะฮะผมจะ แผนกล้อง นะครับตอนนี้ผู้คนก็ เริ่มหลั่งไหลเข้ามานะครับ นะครับ อากาศดีครับเพื่อนๆ ก็ปรับปรุงทุกปีนะครับที่พิโนนะครับผมก็ จะ มาทุกปีเช่นกันนะครับผมเพราะว่าชอบบรรยากาศแล้วก็วิวนะครับผม ก็กาแฟอร่อยนะครับ สวยงามครับสวยงามครับยามเช้าๆนะครับสวยงามมากนะครับ ครับเพื่อนๆให้ชมบรรยากาศอีกมุมนะฮะ พอดีทางพิโนเขาก็ทำป้ายใหม่แล้วนะครับผมเพื่อนๆนะฮะ ชมบรรยากาศอีกมุมนะครับ สวยๆครับตอนนี้ก็นักท่องเที่ยวนะครับผมก็ทยอยกัน มาชมบรรยากาศนะครับ โอเคเดี๋ยวผม พาเดินนะฮะ บรรยากาศรอบๆพิโนนะครับผม เดี๋ยวดูหลายๆมุมนะครับเพื่อนๆนะฮะ ได้ชมบรรยากาศกันนะครับตอนนี้ ด้านในเขายังไม่เปิดนะครับ ก็ต้องรอ ได้ยินเสียงน้ำนะครับเพื่อนๆ สวยงามครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับ อากาศเย็นๆนะครับ ดอกไม้นะครับที่พิโนสวยๆนะครับ ก็หมอกบางๆนะครับเพื่อนๆหมอกบางๆนะครับ บรรยากาศหมอกบางๆ ก็นี่ครับเพื่อนๆก็มีลานจอดรถนะครับสะดวกสบายนะครับผมที่ Pino Latte นะครับ ก็โอเคครับผม พอดี เอาเจ้าคันนี้มาครับ4ประตูนะครับพอดีมากันหลายคนนะครับผมเพื่อนๆโอเคครับผมเดี๋ยวไปกันต่อครับ เดี๋ยวไปที่สะพานนะครับผมที่ Pino Latte นะครับผม กันครับ ครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นจุดชมวิวอีกที่หนึ่งนะครับของ Pino Latte นะครับผม สะพานนะครับผมพิโนลาเต้
เฮ้ยยืนตรงนี้นะเดี๋ยวนานๆถ่ายข้างล่างให้
<laughs> ครับผม สวยๆครับเพื่อนๆสวยๆครับ ครับบรรยากาศตอนนี้ครับดีมากๆครับเพื่อนยามเช้าๆนะครับ ก็นักท่องเที่ยวนะครับผม ทยอยกันมานะฮะ <laughs> ครับยามแสง เช้าๆนะครับเพื่อนๆ <laughs> อากาศดีครับ
ครับสุดท้ายนี้ก็ฝากบรรยากาศสวยๆที่ Pino Latte ด้วยนะครับผม เขาค้อเพชรบูรณ์ครับ สำหรับวันนี้พ่อหนุ่มอิมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ